ฮัลโหล สวัสดีเด็กๆทุกคน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว ครูเจ๋งพาเด็กๆออกมานอกบ้าน มาฟังนิทานกันนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาฟังนิทานเรื่องแม่ไก่ขนแดง ครูเจ๋งใส่เพลงเข้าไปด้วย น่ารักมากเลยนะ เดี๋ยวลองฟังดู แม่ไก่ขนแดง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  บรรยากาศของเราเนี่ยเป็นอยู่ในสวน แล้วก็อาจจะมีเสียงหมาเห่า แล้วก็มีเสียงรถ แล้วก็อาจจะมีเสียงมอเตอร์ไซค์ ไม่ต้องตกใจไป เรามาพบกับแม่ไก่ขนแดงกับคุณครูก๊วยเจ๋งกันเลย ชืบ เช้าวันหนึ่ง อากาศสดใส แม่ไก่ขนแดงเดินเล่นสบายใจ เอ๊ะ เมล็ดข้าวสาลีนี่นา ดีละ ฉันจะเอาไปปลูก แม่ไก่ขนแดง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  แม่ไก่ขนแดงได้เมล็ดข้าวสาลีกำลังจะเอาไปปลูก แม่ไก่ขนแดงก็เลยถามเจ้าเป็ดว่า เธอจะช่วยฉันปลูกข้าวสาลีได้ไหม เจ้าเป็ดบอกว่า ไม่อะ ไม่ช่วยปลูกอะ เสร็จแล้วแม่ไก่ขนแดงก็เลยถามเจ้าห่านว่า ห่านห่าน แล้วเธอจะมาช่วยฉันปลูกไหม ไม่อะ ไม่ไปอะ ไม่ช่วยเลยแฮะ โถ่เอ้ย อ้าว แม่ไก่ขนแดงก็เลยถามเจ้าแมวว่า เธออาจจะช่วยฉันปลูกข้าวสาลีได้ไหม เจ้าแมวก็บอกว่า ไม่อะ ส่วนเจ้าหมูก็บอกว่า ไม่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  ยังไม่ทันถามเลยนะ ตอบแล้วว่าไม่ โธ่ สงสารแม่ไก่ขนแดงไม่มีใครช่วยปลูกเลยเนาะ แม่ไก่ขนแดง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  เฮ้ย งั้นอ่ะฉันไปปลูกเองก็ได้ แม่ไก่ขนแดงบอกนะ แม่ไก่ขนแดงนะ ก็ลงมือปลูกข้าวสาลี ดูแลอย่างดีทุกวัน ไม่นานนะ ต้นข้าวสาลีก็เจริญงอกงาม เติบโตออกรวง รวงข้าวสุกสีเหลืองทองอลาม ใครอ่ะจะช่วยฉันเก็บเกี่ยวข้าวสาลีบ้างนะ โอ้โห ทั้งเจ้าเป็ด ทั้งเจ้าห่าน ทั้งเจ้าแมว แล้วก็เจ้าหมู ก็บอกว่า ไม่ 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 ทุกตัวก็ตอบว่าไม่ ไม่ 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 ไม่มีใครช่วยแม่ไก่ขนแดงปลูกเลย ไม่มีใครช่วยแม่ไก่ขนแดงเก็บเกี่ยวด้วย งั้นน่ะ ฉันเก็บเกี่ยวเองก็ได้ แล้วก็ค่อยๆเก็บรวงข้าวนะ อย่างทนุถนอม เมื่อแม่ไก่ขนแดงเก็บเกี่ยวข้าวสาลีเสร็จแม่ไก่ขนแดงก็ถามว่าใครจะช่วยฉันขนข้าวสาลีไปที่โรงสีบ้าง เจ้าหมูก็ตอบว่าไม่ ไม่ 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 ส่วนเจ้าเป็ดก็ตอบว่าไม่ ไม่ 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 เจ้าห่านก็ตอบว่าไม่ ไม่ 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 เจ้าแมวก็ตอบว่า ไม่ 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 เมียว งั้นน่ะฉันขนไปเองก็ได้แม่ไก่ขนแดงพูดขนข้าวสาลีไปโรงสีแล้วก็โม่ข้าวสาลีจนกลายเป็นแป้งเลยนะแม่ไก่ขนแดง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 ขนข้าวสาลีไปแล้วจ้า โม่แล้วจ้า เมื่อกลับถึงบ้านแม่ไก่ขนแดงก็ถามว่าใครจะช่วยนวดแป้งบ้าง เด็กๆว่ามีคนช่วยไหม ทุกตัวก็ตอบว่าไม่ ไม่ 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 งั้นน่ะฉันนวดเองก็ได้แม่ไก่ขนแดงพูดแล้วก็นวดแป้งสาลีอย่างขมักเขม้นดูสินวดจนเป็นก้อนกลมๆเลยนะใช่ป่ะ แม่ไก่ขนแดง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  ตาดำตาดำตาดาดำดาดำ เมื่อแม่ไก่ขนแดงนวดแป้งจนได้ที่พร้อมเข้าเตาอบ เขาก็ถามนะว่าแล้วมีใครจะช่วยฉันอบขนมปังบ้างทุกตัวนอนหมดเลยแล้วก็บอกว่าไม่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 ทำไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนอนดีกว่าไม่อยากช่วย งั้นน่ะฉันน่ะ อบขนมปังเองแม่ไก่ขนแดงพูดและก็นำขนมปังเข้าเตาอบ Put it in the oven เอ้ยได้กินแน่ๆชื่อ ขนมปังเสร็จแล้วโอ้โห ขนมปังอบใหม่หอมฉุยเลยอะ ใครจะกินขนมปังบ้างเจ้าหมูตอบว่ากินจ้า เจ้าเป็ดก็บอกว่ากินจ้า ส่วนเจ้าห่านก็บอกฉันกินด้วยจ้า ส่วนเจ้าแมวบอก ฉันขอกินด้วยคนนะจ๊ะเหมียว <laughs> งานก็ไม่ช่วยทำแล้วจะมากินได้ยังไงเนี่ย ฮ่าเจ้าห่านนะ เจ้าเป็ด เจ้าแมวอ่ะ แล้วก็เจ้าหมูอ่ะ มองขนมปังตาละห้อยเลยเด็กๆ ทุกคนนะได้แต่คิดว่า น่าจะช่วยแม่ไก่ขนแดงอ่ะทำงานนะ ถ้าเป็นเด็กๆ หนังสือเขาถามว่า แล้วถ้าเด็กๆเป็นแม่ไก่ขนแดงเนี่ย จะแบ่งขนมปังให้ไหมล่ะจ๊ะ เด็กๆจะแบ่งให้ไหมเอ่ย ฮ่าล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 า หมดแล้ว อร่อยจังเลย พวกสัตว์ต่างๆได้กินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ สนุกไหมจ๊ะ เรื่องนี้สนุกไหมจ๊ะ แม่ไก่ขนแดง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  ช่วยกันร้องรอบสุดท้าย แม่ไก่ขนแดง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  ชึบ เรื่องนี้คือแม่ไก่ขนแดงเห็นไหม เรื่องเนี่ยคุณธัญพรนะ ธนปุระนะ เห็นไหม แล้วก็คุณชานิสา อุ้ยชยานิดม่วงไทย เป็นคนวาดภาพขอโทษที่อ่านชื่อผิดนะคะ เขาโครงจากเรื่อง Little Red Hen แล้วคุณครูก็ยังใส่ดนตรีน่ารักน่ารักเข้าไป เด็กๆน่าจะจำกันได้นะ ทุกตัวก็ตอบว่าไม่ ไม่ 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 <laughs> นะจ๊ะ วันนี้พาออกมาเป็นนิทานในสวน เพราะว่าในบ้านมันอุดอู้อ่ะ อยากเปลี่ยนบรรยากาศมั่ง แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายทุกคน